นหัวเข้าวัดเพื่อตัดปัญหา บวชเสียทีดีกว่า คนเห็นหน้าคง
อันนี้ขูดมะพร้าวแก้วนะจ๊ะ
เซ็ง ชื่อก้องมานา
ขูดมะพร้าวแก้วจ้า
นคบคนพาลนักเลง บ้างเห็นโกเป็นคน
อันนี้กวนเม็ดขนุนนะจ๊ะ
เก่งเพ่งเล็งรังเกียจเหยียดหยาม
จ๊ะ นี่กวนเม็ดขนุนนะจ๊ะ
ไปพบคนร้ายจึงได
นี่เริ่มหนืดแล้วจ้า คือเจ๊ตาล้นะจ๊ะเจ๊ตาลเจ๊บวย
มัวมองเพื่อนเขาชวนขึ้นล่อง
ใครเข้ามาเคาะจอเข้าใจรัวๆเลยจ้า
เราก็ต้องทำตาม ต้องเสื่อมศักดิ์ศรี โก เห็นดีเห็นงาม แต่น้องไม่เคยมองข้าม ทุกยามฟังข่าวเล่าลือ
โก วัยรุ่น เอาผล
เป็นไงจ๊ะ งานบวชนะจ้าหน้าเกมนะจ๊ะ กวน อันนี้ขนมถั่วนะจ๊ะ
ขนมนั่นไส้ละมุด
ไส้ละมุดจ้าขนมไส้ละมุดนะจ๊ะมีแผนกใส่ไฟด้วยตั้งใจมากเลยจ้า งานบวชหน้าเกมจ้าหน้าเกมนี้น้องเกม ถั่ว บอกหากินแล้ว มาแล้วจ้านี่ผู้ช่วยนะจ้าผู้ช่วยผู้ช่วย
แข็งนะเนี่ยมันหนืดนะ
นืดแล้วนืดแล้ว
พักก่อน
อันนี้ใกล้จะได้ที่แล้วฮะ
ก็จะได้
ใกล้จะได้ที่แล้ว ก็น่าจะมีหม้อนี้เป็นหม้อแรกนะฮะที่ได้ที่นะ ขั้นตอนต่อไปเขาจะเอาไปวางจะเอาไปใส่ถาดแล้วให้มันเย็น
ใส่หม้อใส่หม้อ
เอาใส่หม้อเหรอ
ใส่หม้อไว้ก่อนใส่หม้อไว้ก่อน
แล้วไปปะ
แล้วพอนั่นแล้วไปปั้นใส่ถาดเป็นเม็ดขนุนแล้วก็เอาไปชุบไข่
เอาชุบไข่
ใช่
พรุ่งนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้
อ๋อวันนี้กวนอย่างเดียวเหรอ
วันนี้จะกวนอย่างเดียว
วันนี้กวนอย่างเดียวเหรอ
กวนอย่างเดียว
อ๋อ
กวนอย่างเดียวกวนเสร็จ